สวัสดีครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยสิพามาหาหน่อไม้ครับผม มาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับหนุ่มน้อยนะครับ ว่าหนุ่มน้อยสิโชคสิหมานบ่พี่น้อง สิได้หน่อไม้เมือบ่นะครับผม หน่อไม้สิยังคงมีเหลือบ่นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ครับ เบิ่งนำกันพี่น้อง อุ้ย หน่อแดงจริงๆ เลยครับผม นะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ อ่ะครับ อุ้ย หน่อบักใหญ่หนึ่งครับผม เอฟใหญ่ๆ ครับ บุ้ย พุ้นนะ อย่างบิ๊กเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม โอ้ย หน่อนี่พี่น้อง พอดีเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลยครับ อีกหน่อหนึ่งพี่น้องงามๆ โอ้ย หน่อส่ำนี้กำลังเหมาะกับการเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ตันๆ ครับผม กับหน่อนี่ เอาจั่งใดล่ะนี่ อยู่ข้างในพุ้น พุ้นนะครับ ได้มาอีกสี่หน่องามๆ ครับผม อ่ะครับ เก็บลงกะต่า พุ้น หาคราวเดียว เต็มกะต่าแล้วครับผม อ่ะ หักนำกันครับผม ครับ กำลังขึ้นพอดีหักพี่น้อง หน่อหลายครับพุ้น พุ้น อีกหน่อหนึ่งครับผม ครับ ครับผม นี่ โอ้ย พุ้นนะครับ หน่อแบบใหญ่เลยพี่น้อง งามครับผม ได้มาอีกสี่หน่อบิ๊กๆ ครับผม พุ้นนะ สิเอาใส่ใส่เมือเบิดพี่น้อง กะต่าก็เต็มแล้วครับผม หอบใส่เสื้อเมือแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับผม นี่ล่ะครับ ผลงานการหาหน่อไม้ของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับ อุ้ย หมานอยู่ครับ ได้มาเต็มกะต่าหยัดๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อใหญ่บิ๊กๆ ครับผม หมานอยู่ครับ ไปหาคราวเดียวพี่น้อง บ่พอชั่วโมงเด้พี่น้องที่หนุ่มน้อยไปหาพุ้น กอสามกอสี่ก็ได้ครับ บางกอกะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอายากพี่น้อง บ่มีหม่องตั้งกล้องครับผม ครับ หนุ่มน้อยขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องครับผม ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปครับ ไปปอกหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มกันล่ะพี่น้องเอ้ย